สวัสดีพี่น้อง บงกช แชนแนล ห่างหายไปโดนเนาะพี่น้อง มื้อนี้ต้มส้มปลาตะเพียนพี่น้องเอ้ย มาเด้อ มาเด้อ ใส่น้ำพริกเผาอย่างดี แจ่วกับแจ่วปลาแดกนี่ธรรมดาพี่น้อง มา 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 แซ่บนะยายบงกช มื้อนี้ไปหาหมอฟันมาพี่น้อง ก็เลยมาซื้อปลาตะเพียน อยู่อันร้านอาเซียมา ก็เลยมาเฮ็ดอันส้มแหน่ ได้แพ็คหนึ่งสี่โต หกโตซั่นดอก ว่าสี่โตซั่น แล้วก็เลยสิมาเฮ็ดอัน มาต้มส้มสามโต แล้วก็เฮ็ดปลาส้มสามโตพี่น้อง เบิ่งยายบงกชสิไปเป็นบ่ มื้อนี้หิวอยากซดน้ำพี่น้อง ตอนแรกว่าสินึ่ง บ่ได้ซดน้ำก็เลยมาต้ม ต้มส้มซดน้ำแล้วพี่น้อง มา มา มาแซ่บนำยายบงกช คึดฮอดคึดถึงสุคนเด้อพี่น้องเด้อ ระยะนี้บ่ได้เฮ็ดคลิปพอปานใด ยุ่งยาก ธุระหลาย มื้อนี้ก็มาต้มปลาตะเพียนสู่กินแล้วพี่น้อง มา มา มาแซ่บนำยายบงกช คึดฮอดสุผู้สุคน ยายตอบคอมเมนต์อยู่เด้อ แต่ว่าบ่ทันได้เบิดหลายหลาย ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ มา มา มาแซ่บนำกัน ก่อนกินอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเด้อ มา มา ซดน้ำแซ่บๆ พี่น้อง แซ่บอีหลี ย่านแต่ก้างมันเนี่ยเนาะพี่น้อง ยายก็ซอยถี่อยู่แล้ว ว่ามันสิมีก้างบ่ มา มาแซ่บนำกัน มีจนได้ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจ แจ่วปลาแดกธรรมดาไหม ไม่ได้พี่น้อง ไปหาหมอฟันมาก็เลยมาซื้อของ ขออนุญาตเด้อพี่น้อง สิเสียงดังจักหน่อย เปิดเครื่องดูดอากาศ นึ่งมันฝรั่งให้ฝรั่งพี่น้อง ข้าวก็ติดมือ ติดมือ มื้อนี้ไปพ้อเขาลดราคาพอดีพี่น้อง กระสอบละ 40 บาท 40 ยูโร ข้าวแจสมิน ข้าวสารนะ ซื้อมากระสอบหนึ่ง ก็เลยโทรถามคุณสกลเยอะสิเอาอยู่บ่ เขาลดราคา เอา เอา ว่าซั่นว่า ก็เลยซื้อมาให้เพิ่นกระสอบหนึ่ง เดี๋ยวมื้ออื่นสิเอาไปให้ ไปหาธุระเรื่องยูทูบนี่แหละ เอาสิซื้อปลาดุกบ่ ปลาดุกบ่มีพี่น้อง ปลาดุกมามื้ออื่น คร้านเข้าไป มื้ออื่นว่าสิเอาเงินไปเข้าธนาคาร เลยไปปลาดุกนำบ่มื้ออื่น มาก็สิมาสายอีกละ โอ้ย บ่ได้อีกละ อาทิตย์หน้าจะไปจ้ะ อาทิตย์หน้าไปเบิ่งร้านนี้มันขายของดีพี่น้อง โอ้ย ขายยังก็เหนียว ขนาดใส่เนยอยู่นะพี่น้อง ก็ยังติดเนยอยู่ คือว่าละแย่ใส่เขาบ่อันนั้น คันเอาควันมันออกหลาย มันผัดแข็ง มันผัดเย็นไวจังซี้นะ มันเมืองหนาวเนาะ อากาศหนาวหนาว มันเย็น อุณหภูมิก็ลบ ปลาตะเพียนนี่เสียอย่างเดียวพี่น้อง มันก้างหลายเนาะ แต่ว่ามันนัว มันแซ่บ ซดแต่น้ำก็พอแฮงแล้ว น้ำเต็มท้องแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ เดี๋ยวสิเฮ็ดส้มอีกสามตัว แช่น้ำข้าวม่าไว้อยู่ แล้วก็แช่น้ำเกลือ แล้วก็สิเฮ็ดอันนั้นพร้อม โอ้ย ที่มันก้างหลายเนาะ โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ย ก็สิเสียแต่ก้างมันสิบ่ได้กินแล้วเนาะมื้อนี้ เฮ็ดส้มหมูพร้อม ให้ฝรั่งไปซื้อหมูให้อยู่ เข้าในเมือง พี่น้องเอ้ย จะคือถืกคือผิดเนาะเนี่ย ต้มส้มปลาตะเพียนมีแต่ก้าง แซ่บแซ่บ ขอบคุณพี่น้องต่างประเทศ Thank you so much for watching my video นะพี่น้องเด้อ พี่น้องต่างประเทศ Thank you so much. โอ้ย ฮ้อน ขนาดอุตส่าห์ตัดเลยนี่พี่น้อง ตัดที่ให้ก้างมันขาด ยังบ่ขาด โอ้ย แซ่บ โอ้ ยานหูจะบายจังสันสิเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ อย่าลืม ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะ